สวัสดีค่ะ หยาดทิพย์นะคะ ถ้าไม่ทำงานอ่ะ ก็คือถ้าไม่ได้ต้องออกไปที่ไหนที่แบบเป็นทางการอ่ะ อยากจะชอบใส่เสื้อยืดกางเกงยีนเลยอ่ะ แต่งง่ายๆ อยากชอบใส่ทรงที่มันสลิมหน่อยนึงค่ะ แต่ว่าอยากจะไม่ชอบที่มันเป๊ะมากอ่ะ ชอบที่มันขาดขาดเซอร์ๆหน่อย มันก็จะจะแมทง่ายกับเสื้อยืดค่ะ เทคนิคเหรอ ไม่มีเทคนิคหรอก เอาที่เขาเหมือนกับว่าอยากจะชอบสีอ่อนๆหน่อยอะค่ะ แล้วก็จะเอาที่เป็นขาขาขาเรียวอะ อันนั้นจะรู้แล้วเหมาะกับเรา เพราะอยากไม่ชอบใส่เสื้อตัวเล็กไง ชอบใส่เสื้อตัวใหญ่ๆหน่อย ก็เอากางเกงแบบเล็กๆหน่อยมันจะได้ดูแบบโอเค คือมันจะไม่ค่อยแบบเกะกะมาก อยากอยากไม่ค่อยชอบใส่กางเกงที่แบบขามันขามันใหญ่อะ อยากรู้สึกว่ามันมันเดินแล้วมันแบบไม่ค่อยถนัด อย่าดออย่าชอบ คืออยากซื้อกางเกงยีนแบบร้านทั่วไปเลยอะ Topshop อะไรอย่างเงี้ย
เออเออ
Zara อะไรอย่างงี้เลยอะ
เอออย่างเงี้ย ประมาณนี้
ใช่ เพราะอยากรู้สึกว่าผ้าเขานิ่มอะค่ะ แล้วก็มันอยากมีกางเกงยีนเยอะมากเลยอะ คือเหมือนกับ แล้วก็ซื้อมาก็ทรงเดียวกันหมดเลยนะ สีใกล้กัน แต่เห็นแล้วก็ซื้อ
คือทรง
เห็นแล้วก็ซื้อ
ทรงเดียวกันสีใกล้กันแต่ว่ามีในตู้แบบ
ใช่ เยอะเลยอะ เยอะมากอะ
กี่กี่สิบตัวได้อ่ะเคยนับไหม
เยอะเยอะมาก กางขายาวต้องมียี่สิบอะ
ยี่สิบ
ขาสั้นอีกเยอะแยะไปหมดเลยอะ
แต่ก็แบบ
ก็ไม่ค่อยซักด้วย
ไม่ซัก
ใส่ตัวเดิม
ทำไมทำไม
<laughs> นานๆซักที คือหยาดอะส่งผ้าซักไง
เออเออเออ
ส่งผ้าซักแล้วก็เหมือนกับกางเกงยีนไม่ต้องต้องซักทุกวันไง
เออ
ก็แบบใส่แบบสักอาทิตย์หนึ่งอะ
อ่า
แต่ไม่ได้ใส่ทุกวันนะอาทิตย์หนึ่งอะ
อ่าอ่าเออ เออเออ
คือแบบใส่สักสามสี่วันติดติดกันอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็
แล้วก็คอยส่งทีหนึ่ง
แล้วก็ส่งซักทีนึง
กลัวสีมันหลุดหรือว่า
อย่ารู้สึกว่าพอซักแล้วมันไม่ค่อยนิ่มเลยอะ เหมือนซักแล้วมันมันแข็งอะ
อืม
ก็เลยใส่สักหลายๆวันก่อนค่อยส่งไปซัก อันนี้คิดเองนะแต่ไม่รู้ถูกต้องหรือเปล่า
คิดเอง
ติดตามคลิปสัมภาษณ์หยาดได้ที่ ซี มี ดอท มี ค่ะ